I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ผีโล่งโอนาน่าเจ็บไม่หนักฟิตทันดวลทอฟฟี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับข่าวดีนะครับ เมื่ออังเดโอนาน่าผู้รักษาประตูคนสำคัญ คาดว่าจะฟิตทันเจอกับเอเวอร์ตันในสัปดาห์หน้า โดยสาวกปีศาจแดงต่างกังวลนะครับ เมื่อทราบข่าวว่าอังเดโอนาน่าได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อระหว่างเกมที่ช่วยทีมชาติแคเมรูนเอาชนะมอริเซีย ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเขาถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเกมนะครับทำให้ปีศาจแดงกลัวว่าอังเดโอนาน่าจะไม่พร้อมในเกมที่จะออกไปเยือนเอเวอร์ตัน ล่าสุดนะครับแหล่งข่าวได้บอกกับเดอะมิลเลอร์ว่าอาการบาดเจ็บของโอนาน่านั้นไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิด และการที่เขาถูกเปลี่ยนตัวออกเป็นเพราะเพื่อป้องกันเอาไว้ก่อนเท่านั้น โดยโอนาน่าลงเป็นตัวจริงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมด 19 นัดในฤดูกาลนี้ ซึ่งทางอันไตบายินดีในด่านสำรองยังไม่ได้ประเดิมสนามเลยนะครับแม้แต่เกมเดียว หลังย้ายมาจากเฟเนบาเช่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะครับทีมของเอริกเทนฮากอาจอดใช้งานโอนาน่ามากถึง 6 นัดในเดือนมกราคมนี้ หากเจ้าตัวตัดสินใจไปช่วยทีมชาติแคเมรูนลงเฝ้าเสาในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นสำหรับแฟนปีศาจแดงที่อยากเห็นการเซฟของอันไตบายินเดีย ก็คงน่าจะต้องอดใจไปก่อนนะครับเพราะเนื่องจากอังเดโอนาน่าไม่ได้รับอาการบาดเจ็บที่รุนแรง ก็ต้องมารอลุ้นกันดูว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้อังเดโอนาน่าจะออกไปช่วยทีมชาติหรือไม่ แล้วตอนนั้นแหละครับจะได้เห็นฟอร์มของอันไตบายินเดียอย่างแน่นอนไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เอริกเทนฮากว่าไง บรูโน่รับอยากให้แมนยูไนเต็ดเซ็นสัญญากองกลางดาวรุ่งโปรตุเกสบรูโน่เฟอร์นันเดสกองกลางกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมายอมรับนะครับว่าอยากให้สโมสรเซ็นสัญญาคว้าตัวซูเอาเนเวสกองกลางของเบนฟิก้าที่กำลังฟอร์มแรงอยู่ในตอนนี้ เนเวสตกเป็นข่าวกับปีศาจแดงนะครับโดยที่เอริกเทนฮากต้องการตัวเลือกเพิ่มเติมและลดอายุเฉลี่ยในแดนกลางของทีมลงมาซึ่งเมสันเมาส์ถูกเซ็นสัญญามาจากเชลซีขณะที่โซฟิยันอัมราบัตก็ย้ายมาจากฟิออเรนติน่าแบบยืมตัว อย่างไรก็ตามนะครับทั้งคู่ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่น่าประทับใจในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดได้ เมื่อถามถึงข่าวลือที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเซ็นสัญญากับเนเวสเข้าร่วมทัพบรูโน่เฟอร์นันเดสกัปตันทีมได้ตอบกับสปอร์ตทีวีว่าผมอยากให้เขาย้ายมาอยู่ที่ยูไนเต็ดนะเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพสูงแต่มันเป็นตัวเลือกของเขา เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมแต่มันขึ้นอยู่กับไอเดียของผู้จัดการทีมด้วยเขามีอนาคตที่ดีอย่างแน่นอนไม่ว่าจะที่ยูไนเต็ดหรือที่อื่นคาเซมิโร่และคริสเตียนอีริกเซนจะอายุ 32 ปีเมื่อจบฤดูกาลนี้ เพราะงั้นเอริกเทนฮากอยากเซ็นสัญญากองกลางอายุน้อย และมองว่าเนเวสวัย 19 ปีเหมาะสมกับโปรไฟล์ที่เอริกเทนฮากต้องการ ก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจนะครับสำหรับเนเวส แต่อย่าลืมนะครับว่าทีมปีศาจแดงของเรายังมีคอบบี้ไมนูอยู่ที่ยังรอโอกาสแจ้งเกิดกับทีมปีศาจแดงของเราอยู่ และฟอร์มการเล่นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรกับดีลของเนเวสลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เอริกเทนฮากเล็งกองหลังไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเสริมแนวรับให้แมนยูหนาวนี้ ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณานะครับถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวโจนาธานทาเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งทีมชาติเยอรมันของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเข้าไปเสริมแนวรับในช่วงตลาดนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคมที่จะถึงนี้ โดยที่เอริกเทนฮากกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองหากองหลังตัวกลางคนใหม่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้ว แต่ไม่สามารถประสบความสำเร็จนะครับ เนื่องจากในตอนนั้นแฮร์รี่แม็กควายปราการหลังทีมชาติอังกฤษตัดสินใจที่จะอยู่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับ รายงานได้ระบุว่า ในตอนนี้เทนฮากยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจนะครับที่จะเสริมแนวรับให้กับยูไนเต็ดหลังจากที่ทีมยังทำผลงานไม่ได้สม่ำเสมอมากนะและมีปัญหากับผู้เล่นบาดเจ็บมากมาย จนทำให้ช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลนี้ทีมปีศาจแดงเสียประตูค่อนข้างง่ายนะครับโดยทาเป็นลิสต์ลำดับต้นๆที่เอริกเทนฮากอยากได้ตัวมาร่วมงานด้วยที่โอลด์แทฟฟอร์ดนับตั้งแต่ย้ายจากฮัมบูร์กมาเล่นให้กับเลเวอร์คูเซ่นเมื่อปี 2015 กองหลังวัย 27 ปีก็กลายเป็นกำลังสำคัญของทีมมาโดยตลอด โดยในตอนนี้ลงเล่นไปมากกว่า 300 เกมนะครับ และในซีซั่นนี้ทาก็เป็น key man ทำให้ห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหลังจากฝูงในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในตอนนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ นอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว ยังมีทีมอย่างนิวคาสเซิลและเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็สนใจในตัวของกองหลังเลือดเบียร์รายนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งคาดว่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านปอนด์นะครับ หากย้ายทีมในช่วงกลางฤดูกาลนี้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ สื่อตุรกีเผยกาลาตาสลายเต็งคว้าตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกรายงานจากฟิคาเจสสื่อตุรกีได้เปิดเผยว่า ตอนนี้กาลาตาสลายเป็นตัวเต็งนะครับที่จะได้ตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้ สตาร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์พบเจอกับช่วงเวลาอันยากลำบากนะครับและไม่สามารถแจ้งเกิดได้สำเร็จนับตั้งแต่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อปี 2020 และคาดว่าคงถึงเวลาแล้วนะครับที่เจ้าตัวจะย้ายทีมเพื่อโอกาสลงเล่นที่มากขึ้น โดยในซีซั่นนี้แข้งวัย 26 ปีเพิ่งมีโอกาสลงสนามไปแค่ 2 นัดเท่านั้น ซึ่งเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกนัดเดียวในเกมพบกับคริสตัลพาเลซเมื่อเดือนกันยายน ฟันเดอร์เบกไม่มีชื่อติดทีมเลยนะครับ 3 เกมหลังสุด รวมไปถึงไม่มีชื่อลงทะเบียนเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รายงานล่าสุดจากฟิคาเยสได้เปิดเผยว่ากาลาตาสลายเป็นทีมเต็งนะครับที่จะได้ตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ แม้ว่าจะมีข่าวความสนใจจากอินเตอร์มิลานและเรียลโซซีดัดก็ตาม ทั้งนี้นะครับสัญญาของฟันเดอร์เบกกับยูไนเต็ดจะหมดลงในปี 2025 แต่มีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มได้อีก 1 ปีนะครับแต่ดูแล้วไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับสำหรับออปชั่นขยายสัญญาและเตรียมที่จะผลักดันขายออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ทันที เนื่องจากดอนนี่ฟันเดอร์เบกรับค่าเหนื่อยที่ค่อนข้างสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ถ้าหากเกิดการย้ายทีมจริงๆก็ต้องมีการเจรจาลดค่าเหนื่อยแน่นอนนะครับเพราะยากนะครับที่จะมีทีมไหนแบกรับค่าเหนื่อยระดับนี้ได้และนี่แหละครับเป็นปัญหาหลักๆเลยที่ทีมปีศาจแดงของเราขายนักเตะไม่ค่อยจะได้ราคานะครับเพราะแต่ละคนนี้รับค่าเหนื่อยแสนแพงนะครับระดับเฉียดเฉียด 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แทบทุกคนทั้งที่บางคนก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นเลยนะครับนั่งรับค่าเหนื่อยฟรีๆสบายๆก็ต้องมารอดูทีมบริหารทีมใหม่ของเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับที่จะเข้ามาจะสามารถเข้ามาโละนักเตะที่ค่าเหนื่อยแสนแพงและดึงนักเตะใหม่เข้ามารับค่าเหนื่อยที่เหมาะสมจะทำได้หรือไม่ในยุคของเซอร์จิมก็ต้องมารอลุ้นกันดูต่อไปนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับคนนี้เหมาะกับทีมอดีตหอกดังเชียร์แมนยูเซนสตาร์นี้เสริมหลังบ้านหลุยส์ซาฮาอดีตหัวหอกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกลงเชียร์ต้นสังกัดเก่านะครับให้เซ็นสัญญาคว้าตัวกับนองแคลโตดิโบปราการหลังของนิฟมาเสริมแนวรับพร้อมฟันธงดาวเตะรายนี้ทั้งเก่งและมีสไตล์การเล่นที่เข้ากับปีศาจแดงอย่างแน่นอนหลุยส์ซาฮาอดีตกองหน้าชื่อดังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่านองแคลโตดิโบเซนเตอร์แบ็กจอมแก่งของนี้เป็นทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงในการเสริมแนวรับในช่วงมกรานี้ฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเจอกับปัญหาผู้เล่นแนวรับต่างพากันล้มเจ็บและโตดิโบคือหนึ่งในกลุ่มผู้เล่นกองหลังที่ปีศาจแดงอยากได้ตัวในปี 2024 ซึ่งซาฮามองว่าปราการหลังวัย 23 ปีที่มีสถิติลงเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสหนึ่งนัดจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมสำหรับแมนยูไนเต็ดเนื่องจากมีสไตล์การเล่นที่เหมาะสมกับทีมโตดิโบเป็นกองหลังที่ยอดเยี่ยมมากๆคนหนึ่งแต่เขาก็โชคร้ายที่ตอนนี้ในทีมชาติฝรั่งเศสถือเป็นยุคทองของบรรดาผู้เล่นกองหลังและนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงไม่ค่อยได้ลงเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสเขาเล่นกับบอลได้ดีและเขาก็ดูเหมาะมากๆกับสไตล์การเล่นของยูไนเต็ดซาฮากล่าวทั้งนี้โตดิโบถือว่าเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญนะครับที่ช่วยให้นี้เป็นเพียงทีมเดียวในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสในฤดูกาลนี้ที่ยังออกสตาร์ทไม่แพ้ใครนะครับหลังจากลงสนามไปแล้ว 12 นัดชนะ 7 เสมอ 5 และเสียประตูแค่ 4 ลูกเท่านั้นนะครับซึ่งทำให้นี้เป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในกลุ่ม 5 ลีกใหญ่ในยุโรปในปัจจุบันก็ถือว่าเป็นกองหลังที่น่าสนใจสุดๆนะครับสำหรับนองแคลโตดิโบ และมีข่าวกับทีมปีศาจแดงของเรามาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้ว ส่วนตัวแอดมินเชียร์กองหลังรายนี้สุดๆนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับชอบกันไหม ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายนะครับของวันที่ 19 พฤศจิกายน ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ